วันนี้มีข่าว TCAS 66 มาอัปเดตกันนะครับ กับระเบียบการสอบ TPAT 1 ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยในปีนี้วิชาเฉพาะกสพทหรือวิชาความถนัดแพทย์ จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น TPAT 1 ซึ่งเป็นคะแนนที่ใช้ในคณะแพทย์ ทันตแพทย์ สัตวแพทย์ และเภสัช ปีนี้จำนวนรับลดลงเป็น 2,308 ที่นั่ง แต่มีคณะเข้าร่วมเพิ่มเติมดังนี้ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นคณะแพทยศาสตร์รับ 10 ที่นั่ง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะเภสัชศาสตร์ สาขาวิชาเภสัชกรรมอุตสาหการรับ 10 ที่นั่ง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะเภสัชศาสตร์สาขาวิชาบริบาลทางเภสัชกรรมรับ 10 ที่นั่ง โดยกำหนดการเปิดรับสมัครสอบ TPAT 1 กสพท วันที่ 1 ถึง 20 กันยายน 2565 ค่าสมัครสอบ 800 บาท สอบวันที่ 17 ธันวาคม 65 ด้วยกระดาษ ประกาศผลคะแนนวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 66 น้องๆ คนไหนที่ต้องสอบก็อย่าลืมเตรียมตัวกันให้พร้อมด้วยนะครับ